สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้เรียนวิชาภาษาจีนกับเหล่าชื่อนะคะอ่าเหล่าชื่อก็แปลว่าคุณครู ก็เรียนวิชาภาษาจีนกับครูคนนี้ ครูชื่อวีวีค่ะ หมายถึงว่าถ้าเรียกครูวีวีใช่ไหม ภาษาจีนก็พูดว่าเหล่าชื่อ วี วีโอเคไหมคะ เข้าใจใช่ไหมคะ โอเคเหล่าชื่อวีวีนะ ครูวีวีนะเหล่าชื่อชื่ออะไร ชื่อ วี วีเก่งมากค่ะ โอเคนะคะ วันนี้มีเพื่อนมาเรียนกับเรานะคะ โอเค เพื่อนตัวนี้ชื่ออืมฟ้า น้องฟ้าค่ะ น้องฟ้าว่า你好สวัสดีค่ะ โอเคนะคะเราชื่อวีวีนะวันนี้จะสอนภาษาจีนสี่คำนะคะ เด็กๆก็เรียนกับน้องฟ้านะคะ โอเคค่ะ เห็นไหมคะ เห็นแล้วใช่ไหม โอเค 你好นี่นะคะโอเคคำที่หนึ่งนะคะคำที่หนึ่งเราจะสอนคือสวัสดี สวัสดีภาษาจีนพูดว่า你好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 老师你好คุณครูสวัสดีค่ะ老师你好你好老师ก็ได้นะคะ你好อืม你好你好你好แปลว่าสวัสดีค่ะโอเคเก่งมากค่ะสวัสดีภาษาจีนพูดว่าอะไรอ่ะ你好ใช่ไหมโอเคค่ะ你好你好你好จำได้เนาะคำที่หนึ่ง你好你好你好โอเคค่ะโอเคค่ะน้องฟ้าพูดว่าเตเตค่ะ你好โอเคพูด你好กับน้องฟ้านะคะพูดยังไงคะ你好โอเคเก่งมากค่ะคำที่หนึ่งจำได้เนาะโอเคค่ะ โอเคคำที่สองคือคุณครูเมื่อกี้เราซื้อบอกแล้วใช่ไหมคุณครูภาษาจีนพูดว่าเหล่า师เหล่า师เหล่า师ถ้าเด็กพูดไม่ชัดไม่เป็นไรนะคะพูดว่าเหล่าซือก็ได้เหล่าซือเหล่าซือเหล่า师เหล่า师老师โอเค เวลาพูดชื่อนะคะขอเอาลิ้นครึ่งหน่อยชื่อชื่อ老师老师โอเค老师แปลว่าคุณครูนะคะเอ่อเวลาเรียก老师ใช่ไหมอ่า老师ชื่อวีวีก็พูดว่า老师วีวี老师วีวี老师วีวีหมายถึงว่าครูวีวีนะคะโอเคตอนนี้นะคะพูดสวัสดีกับ老师วีวีโอเคไหมอืมสวัสดีเมื่อกี้พูดยังไงคะนี่อะไร ถูกต้องค่ะ你好เก่งมากนะคะ你好你好กับผู้สวัสดีกับ老师นะพูดยังไง你好老师วีวีจำได้เนาะโอเค你好老师วีวีโอเคตอนนี้มาพูด你好กับน้องฟ้าด้วย你好น้องฟ้าน้องฟ้าบอกว่า你好เตเตค่ะโอเค老师你好จำได้นะโอเคคำที่สองค่ะคำที่สองคือ老师คำที่หนึ่งเมื่อกี้คือ你好โอเค老师你好ต่อไปคำที่สามคือขอบคุณขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะภาษาจีนพูดว่า谢谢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 ขอบคุณค่ะ谢谢谢谢โอเคค่ะน้องฟ้าพูดว่า谢谢เด็กๆค่ะ谢谢เด็กๆค่ะอ๋อเด็กๆพูดขอบคุณกับน้องฟ้าด้วยพูดภาษาจีนนะ谢谢谢谢谢谢ถ้าพูดขอบคุณกับ老师วีวีล่ะพูดยังไงคะ谢谢老师วีวีโอเคไหมคะเอาใหม่นะเร็วกว่านี้แหละเร็วกว่านี้หน่อยอืม谢谢老师วีวีเอาเร็วกว่าอีกนิดนึง谢谢老师วีวีโอเคพูดปกตินะ谢谢老师วีวีขอบคุณค่ะ老师วีวี老师แปลว่าคุณครูนะคะเมื่อกี้สอนแล้วค่ะ老师วีวี谢谢อืม谢谢แปลว่าขอบคุณเนาะโอเคอ่ะคำสุดท้ายคือ bye bye อ่ะ bye bye ภาษาจีนก็พูดว่า再见再见再见พูดน่ารักหน่อย再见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 แปลว่า bye bye โอเค bye bye นะคะโอเคก็พูดว่าแปลว่าแปลว่าสวัสดีค่ะนะคะ再见 bye bye 再见ภาษาจีนว่า再见โอเคสี่คำอ่ะอ่าเราทบทวนหน่อยนะคะคำที่หนึ่งนะจำได้ไหมคืออะไรอ่ะหนีอะไรหนี 好ใช่ไหม你好สวัสดีค่ะเจอกันใหม่เจอกันครั้งแรกค่ะ你好你好你好คำนี้ค่ะ你好คำที่สองคุณครู老师老师พูดสวัสดีกับ老师ล่ะพูด你好กับ老师你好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 老师老师ชื่ออะไร老师ชื่อวีวีพูดว่า你好老师วีวีโอเคไหมโอเคค่ะคำที่สามคือ谢谢ขอบคุณค่ะ谢谢谢谢谢谢老师วีวีอ่ะขอบคุณค่ะครูวีวีขอบคุณค่ะ老师วีวี谢谢น้องฟ้าอ่ะน้องฟ้าบอกว่า谢谢เด็กๆค่ะเรียนด้วยกันค่ะโอเคคำสุดท้ายคือบ๊ายบายภาษาจีนว่า再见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 แปลว่าบ๊ายบาย再见โอเคเราสุปิแล้วนะคะโอเคมาทบทวนสี่คำนะดูบา老师อืมคำที่หนึ่งสวัสดีภาษาจีน你ถูกต้องไหมถูกพูดได้ไหมจำได้ไหม你อะไรอ่ะ你好你好แปลว่าสวัสดีค่ะน้องฟ้าพูดด้วย你好你好你好อืม你好โอเคคำที่สองคือคุณครูคุณครูพูดยังไงอะเหล่าอะไรพูดได้ไหมเหล่าอะไรคะเหล่าชื่อเหล่าชื่อถูกไหมพูดได้ไหมคะจำได้ไหมเหล่าชื่อเหล่าชื่อชื่ออะไรเหล่าชื่อคนนี้ชื่ออะไรเหล่าชื่อวีวีใช่ไหมโอเคค่ะพูดสวัสดีกับเหล่าชื่อวีวีเนาะเมื่อกี้บอกว่าสวัสดีภาษาจีนว่าอะไรอะ你อะไร你好ใช่ไหมพูดสวัสดีกับเหล่าชื่อวีวีพูดว่า你好你好老师วีวีโอเคส่งคำแล้วนะเด็กเก่งมากแล้วก็อืมโอเคคำที่สามคือขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะภาษาจีนพูดว่า谢谢谢谢谢谢ขอบคุณค่ะ谢谢谢谢อืมขอบคุณค่ะ谢谢谢谢ถ้าพูดขอบคุณกับ老师พูดยังไงคะ谢谢老师谢谢老师谢谢老师โอเคค่ะโอเคคำสุดท้ายคือบ๊ายบายบ๊ายบายพูดว่า再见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 เนาะ再见แปลว่าบ๊ายบายถ้าพูด再见กับ老师พูดยังไงอะ再见老师อ่า老师再见ก็ได้นะ再见老师老师再见เมื่อกี้老师บอกว่าคุณครูใช่ไหมคุณครูภาษาจีนว่า老师เด็กๆพูดชื่ออะ ชื่อขออลิ้นขึ้นหน่อยชื่อชื่อชื่อถ้าพูดไม่ได้ไม่เป็นไรนะพูดซื้อก็ได้老师老师เดี๋ยวเราจะสอนนะมันออกเสียงยังไงค่ะตอนนี้พูดไม่พูดไม่เป็นไม่เป็นไรนะคะพูดไม่ชัดไม่เป็นไรนะคะ老师ก็ได้老师老师你好老师你好老师谢谢老师再见老师โอเคทบทวนอีกทีหนึ่งเจอกันใหม่นะ你好老师你好น้องฟ้า你好เด็กๆค่ะโอเคคำที่สองคือ老师 B V 老师 V V โอเคคำที่สามคำที่สามคือ谢谢ขอบคุณค่ะ谢谢谢谢老师谢谢น้องฟ้าอ่า谢谢谢谢เด็กๆค่ะโอเคสุดท้ายคืออ่าบ๊ายบายบ๊ายบายภาษาจีนว่า再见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 บ๊ายบาย再见再见โอเคค่ะวันนี้เรียนสี่คำนะ你好老师谢谢再见จำได้ไหมคะโอเคค่ะอย่างนี้นะบ๊ายบาย再见พูดยังไงคะ再见老师โอเคพูด再见กับน้องฟ้าด้วย再见น้องฟ้าโอเคค่ะบ๊ายบาย再见นะคะ